สวัสดีครับบ้านสวนลุงติ่งครับ อีกภารกิจหนึ่งของวันนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะ ทำการ ตัดแยก4ต้นนี้ที่เคยยกยอด กวักใบโพธิ์ด่างเหลืองไว้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือ ต้นยอดเขานะครับ ที่ตอนนั้นมีรากแค่เส้นเดียวนะครับโอ้โหเติบโตดีมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้ชำน้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับใช้รากเส้นเดียวแล้วก็ ฝังชำไว้เลยนะครับ แข็งแรงเติบโตสวยงามมากๆครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับใหญ่โตไปเริ่มเลยนะครับ ส่วนตัวตอเขาที่เป็น ตอที่ถูกยกยอดไปนะครับเพื่อนแตกออกมาเป็น 4-5 ต้นนะครับเดี๋ยวผมว่าจะผ่าแยก 4-5 ต้นนี้แล้วแยกออกไป4กระถางด้วยนะครับในวันนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทำกันเลยครับ ระยะเวลาที่ยกยอดตอนนั้นเนี่ยก็ใน EP ที่224นะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้ก็ได้สัก42วันครับเดือนกว่าๆนะครับเพื่อนๆ แค่เดือนกว่าๆเองครับ สวยงามแล้วนะครับเนี่ย ได้ต้นเพิ่มอีกเยอะเลยครับ กวักใบโพธิ์ด่างเหลืองครับเพื่อนๆที่ยกยอดไว้นะครับ ยกมาแล้วนะครับเนี่ย น่าจะได้ประมาณสัก1 2 3 4 5 ต้นนะครับเดี๋ยวเตรียมกระถาง5ใบแล้วก็ ดินปลูกก็มาผสมแช่น้ำผสมดินนิดนึงนะครับ เอาชื้นๆพอมีดินนะครับน่าจะมีรากแล้วนะครับน่าจะดูดอาหารได้นะครับ เดี๋ยวไปเทออกจากกระถางก่อนนะครับแล้วก็ตัดแบ่ง 4-5 ส่วนไปเลยครับ รากทะลุกระถางเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเทก่อนนะครับวัสดุปลูกเก่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆมีไส้เดือนดินด้วยนะครับเห็นไหมฮะ รากก็เดินดีนะครับ เดี๋ยวแบ่งเลยนะครับ ดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวน่าจะตัดออกจากด้านข้าง เราแยกได้นะครับเพราะมีรากยาวๆของแต่ละท่อนอยู่แล้วนะครับ ส่วนแกนกลางเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้งอกใหม่อีกสักรอบก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับทดลองไปเรื่อยๆครับเพื่อน นี่นะล้างรากเรียบร้อยนี่ครับท่อนเก่าไม่เน่าด้วยนะครับ ดีมากๆครับ ได้มีต้นใหญ่ๆอยู่4นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็มีเจ้าจิ๋วติดอยู่กับตอแม่อีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะคาไว้เลยแล้วกันนะครับให้เป็นต้นใหม่ของต้นนี้ไปเลยนะครับรากเยอะดีนะครับ เดี๋ยวไปปลูกกันครับเพื่อนทำการแยกปลูกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ จากที่เคยมีอยู่แค่ต้นเดียวเมื่อสมัยก่อนตอนนี้ ได้เป็น5แล้วบวกตรงนู้นอีก1เป็น6แล้วนะครับ นี่นะครับต้นเล็กจิ๋วสุดหน่อเล็ก อยู่กับแม่นะครับ ในกระถางเดิมของแม่เลย ส่วนเจ้าตัวใหญ่ๆพวกนี้ นะครับ แยกกระถางเดี่ยวๆเป็นอิสระต่อกันไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ สรุปว่ายกยอดก็สำเร็จ หน่องอกมาก็แยกได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเก็บพวกนี้ไว้ในลำไรสักเดือนนะครับ ให้รากเดินดีๆ แล้วก็ มาดูพัฒนาการเขาต่อกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับกวักใบโพธิ์ด่างเหลืองนะครับ ยกยอดชำน้ำ แล้วก็ต่อแยกหน่อนะครับ ลาไปก่อนนะครับ จากบ้านสวนลุงติ่ง สวัสดีครับ